โอ้โอ้โอ้ว่ามันเสียสิได้ลงซะบ่บาดนี้ แต่ละคนเพิ่งหายไข้ว่าอยู่มันพากันแตกแซวสาเหตุอีหยัง โอ้ยน้อโอ้ยน้อมันมันสิได้แสเขาอีหลีอีหลีตินี่ ผู้หนึ่งก็กินยานั่นน่ะพลาสเตอร์แก้ปวดเพิ่งเอาออก โอ้ย แล้วจะมีเสื้อผ้าเปลี่ยนใส่บาดนี่ฮะ เบิ่งสูบบ่เล่นน้ำว่าอยู่มันไปเฮ็ดอิหยังอยู่ข้างนอกแตกแซวซะ โอ้ยน้อโอ้ยน้อ แล้วจะมีเสื้อผ้าเปลี่ยนไหมน้องแป้งอ่ะ เพิ่งมื้นตาขึ้นได้แต่ละคนนั่นน่ะ สิได้นอนอีกบ่มื้อนี้แป้งนั่นน่ะฮะ ยาลดไข้เขาก็กินอยู่มื้อเช้านี่น่ะพลาสเตอร์แก้ปวดติดมาอยู่มื้อเช้านี่ไปไสแล้วคือ ฮะ โอ้ย ว่าอยู่พามาเล่นอยู่ข้างนอกโดนนานนี่ ปิดน้ำ ไปไหน อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าออกเลยน้องแป้งใส่สิมีเสื้อผ้าใส่ มือนตาพ่อในขืนอยู่บ่ต้องเฮ็ดมาเฮ็ดหน้าเศร้าไผบอก ฮะ คืนนี้พ่อมึงสิได้นอนวะ ไข่ก็บ่ได้แล้วน่ะขี้ตายังเต็มตาอยู่นั่นน่ะ มือนตาก็บ่ขึ้นมาเล่นน้ำ ปัดติโธ่ สมาศูนย์แต่ละสู เห็นเงียบเงียบนั่นแตกเซวสะกันอยู่ข้างนอกนึกว่ามันพากันเล่นอยู่ข้างนอกโอ้ยบัดใดพากันมาลักเล่นน้ำ มนุษย์แม่มนุษย์ป้าก็นอนอยู่ในบ้าน โอ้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  ไม่เอาไม่ต้องทำมาทำนิสัยแบบนี้ถ้าจะบอกสอนอะไรไม่ได้นี่แบบเนี้ย เบิ่งเบิ่ง หวยไปเอาเขาให้ไก่พุ่นน่ะ ประเทศไทย พู้นน่ะ ห้อยเอาข้าวให้ไก่ มาเปลี่ยนเสื้อผ้าใส่เสื้อบักอายไปก่อน ลุก